มีแฟนทั้งทีแฟนติดเพื่อน แฟนติดเหล้าแฟนติดเกม นะครับ มีคนถามคำถามนี้เข้ามาเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก เพราะเป็นกันทั้งนั้นเลยนะครับ ในปัจจุบัน ติดเหล้าติดเกมติดเพื่อนเนี่ยนะครับ เราบางครั้งเราทำได้นะ แต่ว่าถ้ามันมากเกินไปนะครับ มันไม่ดีทั้งนั้นเลยนะ เราควรเอาเวลาแบ่งแยกให้ดีนะครับ ทุกอย่างทั้งหมดที่พูดมาเนี้ยทำได้นะ แต่ต้องแบ่งเวลาให้ดีนะครับ ทุกครั้งที่แฟนไม่พอใจมีสีหน้าไม่พอใจหรือว่าทำอารมณ์หงุดหงิดใส่นะครับ บางครั้งเขาไม่ต้องพูดนะ เราต้องรู้แล้ว เพราะว่าเราคบกันมานานนะ แฟนไม่พอใจไม่ต้องรอแฟนพูดครับ บางทีเขาเดิน ลงเท้าหน่อยเขาทำสีหน้าบึ้งตึงหน่อยนะครับ เราก็ควรมีเวลามาแบ่งให้แฟนบ้างนะ ตรงนั้นแค่นั้นเองวิธีแก้ง่าย ๆนะครับ แบ่งเวลาให้ชัดเจนนะ แยกให้แฟนด้วยนะครับ เพราะเวลาการใช้ชีวิตคู่ของเรามันจะน้อยลงนะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้